หยุดใช้ที่วางโทรศัพท์ที่เสียบเข้ากับช่องระบายอากาศ ไม่เสถียร รถก็สั่น โทรศัพท์หล่นลงมา โทรศัพท์มือถือของสามีฉันหลายเครื่องพังแบบนี้ ในที่สุดฉันก็ซื้อมันวันนี้ ที่วางโทรศัพท์มือถือเหมาะสำหรับการขับรถ เป็นที่วางโทรศัพท์มือถือแบบฝัง อย่าดูโทรศัพท์ขณะขับรถ นี้จะปลอดภัยกว่า มุมที่เหมาะกับพฤติกรรมการขับขี่ของคุณ ยกโทรศัพท์ขึ้นโดยตรง ไม่ส่งผลต่อช่องแอร์ และฟังก์ชันปุ่ม ใช้ได้กับทุกรุ่น ถนนจะสั่นแค่ไหนก็ไม่หลุด คลิปซิลิโคนหนาจะไม่ทำให้กระจกมองหลังเสียหาย คุณสามารถปรับได้หลังจากที่คุณซื้อมัน หากเปลี่ยนไปนั่งผู้โดยสาร คุณยังสามารถดูทีวีหรือภาพยนตร์ได้ นอกจากนี้ยังสะดวกในการบันทึกทิวทัศน์อีกด้วย วันนี้เป็นโรงงานขายตรง ส่วนลดครึ่งราคา คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อตอนนี้ อย่าพลาดเลย